เมื่อวันที่ 15 กุมภาพันธ์ 2566 ที่ผ่านมา วัตถุบินได้ที่ยังไม่สามารถระบุประเภทได้ 3 ชิ้น ซึ่งถูกยิงตกจากน่านฟ้าโดยกองทัพสหรัฐเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนั้น ทำเนียบขาวเปิดเผยว่ายังไม่พบความเชื่อมโยงใดๆ ว่าวัตถุดังกล่าวจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับการสอดแนมจากจีน โดยจอห์น เคอร์บี โฆษกกระทรวงกลาโหมของสหรัฐเปิดเผยว่าวัตถุดังกล่าวอาจมีความเชื่อมโยงกับหน่วยงานพาณิชย์หรือหน่วยงานด้านการวิจัย ดังนั้นจึงไม่เป็นอันตรายแต่อย่างใด โดยเมื่อวันที่ 14 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา เคอร์บีกล่าวว่าเป็นการยากที่จะระบุวัตถุประสงค์และที่มาจนกว่าจะได้พบและวิเคราะห์เศษซากของวัตถุดังกล่าว ทั้งยังกล่าวเสริมอีกว่า เบื้องต้นการพิจารณาของหน่วยข่าวกรองสหรัฐระบุว่า วัตถุบินได้เหล่านี้อาจเป็นบอลลูนที่เกี่ยวข้องกับหน่วยงานพาณิชย์หรือหน่วยงานวิจัย ดังนั้นจึงไม่เป็นอันตรายแต่อย่างใด อย่างไรก็ตามปัจจุบันยังไม่มีหน่วยงานองค์กรหรือรัฐบาลประเทศใดออกมากล่าวอ้างว่าวัตถุดังกล่าวเป็นของตน